ผม
มากันที่คิมเบอร์ลี่แล้วก็หมากปริญกันบ้างดีกว่าคู่นี้นี่ความหวานยังอบอวลอยู่นะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาเปรียบเทียบกันช็อตต่อช็อตเลย
มาเลยดีกว่า
ยืนยันถึงความรักของทั้งคู่ค่ะ
อ่า
รอบฉายเยอะมากที่นี่นะครับก็
วาเลนไทน์ปีนี้เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวกคู่จิ้นได้เป็นอย่างดีสำหรับคู่พระนางจากวิกพระรามสี่คิมเบอร์ลี่และหมากปริญเพราะพระเอกคนดังยอมรับว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็มอบช่อดอกไม้ให้คิมเบอร์ลี่ผู้หญิงพิเศษพอถึงคิวที่คิมเบอร์ลี่มาออกงานก็ไม่พลาดที่จะถามถึงความหวานในวันแห่งความรักของทั้งคู่
โดยคิมเบอร์รี่เองนะครับก็เผยว่าปลื้มมากที่ได้รับดอกกุหลาบในวันวาเลนไทน์นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยตัวเองและก็หมากเนี่ยมีการมอบช่อดอกไม้ให้กันและกันครับแถมยังเป็นดอกไม้ที่เราเล่าไปเมื่อวานแล้วนะฮะที่ซื้อมาจากร้านเดียวกันอีกด้วย งานนี้ True Inside นะครับเลยจะจัดข่าวนี้แบบพิเศษสุดๆมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับเอาแบบคำตอบแบบช็อตต่อช็อตเลยฮะว่าจะเป็นยังไงเชิญชมเลยครับ
อ๋อครับก็ตั้งใจครับตั้งใจให้ให้ดอกกุหลาบที่เขาโพสต์ลงนั่นแหละอันนั้นแหละครับผม
ทำไมถึงเลือกเป็นหลาย ๆ สีเพราะมันเป็นหลาย ๆ สีป่ะ
เลือกเป็นหลาย ๆ สีเพราะว่ามันแปลกดี <laughs> มันแปลกดีครับผม
คืนแรก
ไอ้จริงๆคือโทรไปบอกพี่เขาว่าเอาแบบเอาแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจัดมาแบบนี้ให้ไม่ได้
ใจตรงกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยร้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ร้านเดียวกันไม่พี่คนนี้ก็จัดจัดสวยด้วยค่ะ
ก็เป็นร้านประจำแล้วก็ได้ข่าวว่าร้านเดียวกันด้วย เออเออบังเอิญว่าเป็นร้านเดียวกันแล้วก็คนละเวลาก็ไม่หวานมากครับก็ก็มอบให้กันเฉยๆเนื่องในโอกาสวันพิเศษ
มีคำพูดอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มี
การ์ดเกิร์เขียนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี
ตั้งใจ
มีการอวยพรให้ไหมคะ
ไม่มีอะค่ะไม่มีเวลาเลยก็ขอบคุณครับเฉย
แล้วส่วนตัวเราเราได้ของจากพี่หมากเรารู้สึกไงบ้าง
ๆก็ขอบคุณค่ะเฉยๆไม่ได้อวยพรอะไรเลยค่ะ
สัญญงสัญญาอะไรอย่างเงี้ยวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
มีเขาทำกันด้วยเหรอคะ
เออทำดิ
ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้มีไม่มีเลยค่ะมีแต่ขอบคุณค่ะ
จริงๆมันก็คือ วันพิเศษอีกวันหนึ่งซึ่งซึ่งช่วงที่ผ่านมาเราก็รู้สึกว่าเออเรา happy ดีก็เป็นมันเป็นอีกวันหนึ่งที่เราก็มีความสุข
งั้นแสดงว่าก็เรียกว่าคิมคือคนรักละ
คนพิเศษฮะ
ก็เหมือนเดิมค่ะ
แบบพิเศษอะไรอย่างงี้เหรอ
เหมือนเดิมค่ะ ก็ได้ ก็พิเศษตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
เขินไหมครับ
เขินนี่กำลังนิ่งอยู่
ส่วนเรื่องที่ตนถูกมาว่าเป็นนางเอกแบ๊วแต่จริงๆร้ายเงียบพอเจ้าตัวได้ยินก็โอเคไม่น้อยใจอ่ะที่ถูกมองแบบนี้
จริงๆคิดว่าก็แล้วแต่คนจะคิดอะค่ะจะ
เออ
หาว่าเราเป็นยังไงก็ได้หมดอะไม่น้อยอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นหรอก
อืม เออ เป็นเพราะว่าคนติดภาพเรา หรือว่าเราได้ฉายงฉายา อะไรงี้ไหม คนก็เลยแบบอิน หรือภาพเราแบบเป็นอย่างนั้นไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ
โอ้โหไม่หรอกพี่ถ้าถ้าเห็นคือมันก็ชัดเจนในแบบของมันอยู่แล้วนะ
อืม อืม
เราก็ไม่เคยโกหกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
สำหรับตัวเราแบบมีคงมีเครียด อะไรอย่างงี้ไหม เพราะว่าโดนแบบ
กระแสแอนตี้
กระแสค่อนข้างนี้ค่อนข้างจะบ่อยมากว่าเราแบ๊ว อะไรอย่างเงี้ย เออ
ไม่เครียดค่ะ
อืม จะมีปรับตงปรับตัว อะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูแบบว่า เออ อย่างงี้ไหม หรือว่าไม่ ก็เป็นอย่างงี้แหละ
ไม่อะ <laughs> เราก็เป็นแบบนี้ของเราค่ะ
อืม
เราก็เป็นแบบนี้ของเราตั้งนานแล้วเราก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เราจะเปลี่ยนตัวเองทำไมอ่ะใช่ไหม
อืม